ความนิ่งหรือความเหม่อมีค่ามหาศาลนะพี่น้อง ความนิ่งหรือความเหม่อลอย บางครั้งเราเห็นว่าเราเหม่อลอย ไม่คิดอะไร ไม่คิดไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มีแต่ความสุขความเหม่อลอย นั่นแหละครับคือ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตมนุษย์เรา เพราะการนิ่งหรือการเหม่อการมองต้นไม้ มองยอดหญ้า มองแสงอาทิตย์ตอนเช้า นั่นคือปิติสุข นั่นคือความว่าง นั่นคือ มิติ ของคลื่นสมองที่มันไหลเข้าสู่คลื่นอัลฟา คลื่นสมองนี้นะครับจะสามารถนะครับที่จะเปิดประตูเข้าสู่ภูมิปัญญาของ quantum field สนามควอนตัม ที่พลังงานจากทุกสิ่งทุกอย่างในทุกสรรพสิ่งเชื่อมโยงกัน มีความสุขแค่หนึ่งเสี้ยววินาทีนะครับ ก็ทำให้ชีวิตของพี่น้องเนี่ย สามารถที่จะ reset พลังงานต่างๆ สามารถที่จะอยู่ในโหมดของความสมดุล ทุกวันนี้เราอยู่ในโหมดของความสับสนวุ่นวาย อยู่ในข่าวสารที่เป็น negative ถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เปิดจอโทรศัพท์มาเจอ TikTok เราก็เจอข่าวสารในเชิงลบ เปิดข่าวทีวี เปิดอะไรต่างๆ เพราะข่าวเชิงลบนั้นมันเป็นข่าวที่ขายได้และมีคนติดตาม แต่ว่าชีวิตเราจะเสพเฉพาะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ เพราะว่า พลังงานของเราจะลดลงพี่น้องครับ พลังงานของเราจะต่ำลง คลื่นพลังงานที่สามารถดึงดูดความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งก็คือคลื่นพลังงานของความ รักความสุข ความเมตตา ความเอื้ออาทร การรู้สึก อิ่มเอมใจ การรู้สึก ขอบคุณ การรู้สึก เห็นโลกใบนี้มีแต่ความสดใส มีแต่ความสวยงาม มันจะเข้าโหมดเฉียดเฉียดคำว่าบ้า หรือคำว่าเอ๋อ หรือคำว่าเหม่อลอย นั่นแหละครับ มันอยู่ตรงมินเมตรงนั้น นั่นคือความสุข นั่นคือ ความสำเร็จของการจูนคลื่นสมาธิเข้าสู่คลื่นอัลฟาโดยที่พี่น้องไม่รู้ตัว แม้แต่การนั่งสมาธิถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็เป็นการ ลดนะฮะความถี่ของคลื่นสมองจากคลื่นปกติทั่วไปที่เราอยู่ในภาวะปกติเนี่ยเขาเรียกว่าคลื่นเบต้า มันมีความพร้อม มันมีความตื่นตัว มันมีความเขาเรียกว่า active เกินไป เมื่อมีความพร้อมความตื่นตัวความ active พลังงานที่ใช้ทั้งหมดมันจะมาอยู่ในโหมดของการเตรียมพร้อมในการ ทำโน่นทำนี่เตรียมพร้อมในการสู้เตรียมพร้อมในการถอย เตรียมพร้อมในการคิดวิเคราะห์ มันจึงไม่มีพลังงานเหลือพอที่จะไปสรรสร้างไอเดียดีๆแนวคิดดีๆนะพี่น้อง แต่เมื่อไหร่ที่เรานั่งสมาธิ และอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย และเข้าสู่สภาวะนิ่งสภาวะไม่มีไม่คิดวิตกกังวลอะไร ไม่ต้องกังวลกับอดีตไม่ต้องกังวลกับความสับสนวุ่นวายในชีวิต ไม่ต้องไปห่วงพะวงอนาคตอยู่กับความสบายๆสูดอากาศเย็นสบายอย่างเงี้ยฮะ อันนี้นะครับคือจะทำให้เราผ่อนคลายทั้งหมดร่างกายแล้วไหลเข้าสู่สภาวะ ของคลื่นอัลฟา และมีโอกาสนะครับที่เราจะจูนกับสนามควอนตัมซึ่งเป็น ภูมิปัญญาของจักรวาลนี้ซึ่งมีอยู่แล้วตัวเราก็มีอยู่แล้วแต่ทุกวันนี้มันมีบางสิ่งบางอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยมัน ปิดกั้น นะภูมิปัญญานี้ ขอให้พี่น้องอยู่กับความนิ่ง วันหนึ่งวันหนึ่งเราต้องหาเวลาที่อยู่กับความนิ่งอยู่กับความเหม่อลอย นะฮะอยู่กับความไม่คิดอะไรนะครับ เสพความสุขของสายลมแสงแดด ตอนเช้าๆเนี่ยนี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่เราจะมีความสุขที่สุดในชีวิตของเราครับ